สวัสดีค่ะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายธุวานนท์ ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดปัตตานี ครั้งที่ 5 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมทรายขาว สำนักงานแรงงาน โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธาน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 8 นาฬิกา นายธุวานนท์ ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้มอบหมายให้นางสาวสุคนรัตน์ อ่อนบัวขาว นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าอบรมสัมมนาโครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานของภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมพญาตานี ชั้น 4 อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดปัตตานี เวลา 9 นาฬิกา นายธุวานนท์ ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โฟกัสกรุ๊ป โอกาส ศักยภาพ และความท้าทายของจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศ ภายหลังรัฐบาลเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโดยสมบูรณ์ ซึ่งเข้าร่วมประชุมผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธุวานนท์ ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้นางสาวปิยาภรณ์ คงทน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิจารณาคัดเลือกอาสาสมัครแรงงานและบัณฑิตแรงงานระดับจังหวัดปัตตานี ณ ห้องประชุมทรายขาว วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธุวานนท์ ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้นางสาวปิยาภรณ์ คงทน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ในฐานะวิทยากร โครงการอบรมพนักงานตรวจความปลอดภัย ตามพรบความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 โดยมีพนักงานตรวจแรงงานที่เข้าฝึกอบรมภาคปฏิบัติของพนักงานตรวจความปลอดภัย เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรวจความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ผลการปฏิบัติงานตรวจเรือประมงร่วมกับด่านตรวจประมงปัตตานี ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2565 มีจำนวนเรือประมงทั้งหมด 62 ลำ แบ่งเป็นเรือแจ้งเข้า 39 ลำ แจ้งออก 11 ลำ ผลการตรวจข้างต้นมีเอกสารสัญญาจ้างและทะเบียนลูกจ้างถูกต้องครบถ้วนทุกลำ ไม่มีการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี บริการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไปจำนวน 3 ราย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ขอความร่วมมือสถานประกอบกิจการ แคมป์งานก่อสร้าง งดการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ทั้งในระดับองค์กรและระดับชุมชน เพื่อหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มและลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในลักษณะคลัสเตอร์ และให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
สำหรับวันนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานีต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ